ตอนนี้รอต่อเครื่องนะฮะต่อเครื่องไปนิ e t h e r l a n d ตอนนี้กำลังจะต่อเครื่องไปไหนะฮะ บายบายหน่อยบายบายหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ไหนอยู่ฟังซักพาร์ทำอะไรอยู่กำลังเดินไปไหนไม่รู้กางเดินไปเกตค่ะกำลังเดินไปเกตทุกคนเจอกันที่ไหนแล้วนะคะกยืดๆชั่วโมงถึงอ่ะประมาณสองชั่วโมงค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ